สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีทุกคน นี่ก็ มาถึงไทยแลนด์แล้วนะจ๊ะ ก็มาจัดผลไม้เลย ทุเรียนก็กินแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวทุเรียนให้ดู ทุเรียนปลาจีนหอมหอมอร่อย แต่เนี่ย ที่อยากจะกินทุเรียนมากินอ่ะประจำอยู่แล้วแต่ว่านี่ กระท้อนหากินยาก พอมาถึงไทยก็จัดแต่กระท้อนมันไม่ได้มีขายที่ต่างแดนนานๆมาที ก็เลยจัดก็เลยมาถึงบ้านแล้ว ดูกระท้อนใหญ่มาก กระท้อนปลาจีนปุยนุ่น เนื้อมันเป็นปุยนุ่นเลยพี่น้องจ๋าเรามาดูสิ ปุยนุ่นนุ่ยปุยนุ่นสมคำเล่าลือไหมดูปากดินกับ ปากเป็นยังไงจ๊ะพี่น้องจ๋า จริงๆมันกินได้ทั้งเปลือกนะ อืม เปลือกมันนะไม่ไม่ใช่เปลือกข้างนอกนะเปลือกข้างในมันอะ ดูมาดูกัน มันเป็นยังไง ปุยนุ่นของแท้บอ กระท้อนปลาจีนโอ้ยถูกถูกรูแล้วไม่แพง โอ้ โหความเป็นปุยนุ่นของมันว้าย พี่น้องจ๋า ทุกคนมาดู แซ่บๆเลยจ้า มาบ้างต้องจัด มาหนาผลไม้โรงเรียนลูกปิดเทอมหน้าผลไม้พอดี โอ้ดูความเป็นปุยนุ่น อืม อืม หวานอร่อย อืม ไม่กินเม็ดเม็ดใหญ่ อืม อืม อร่อยมาก เนื้อเยอะมาก อืม อืม ปลาจีนจะมีสวนทุเรียนสวนเงาะสวนมังคุด สวนกระท้อนโอ้ผลไม้เขาปลูกเยอะที่ปลาจีนอ่ะ เดี๋ยวก็มีงานเกษตร งานเกษตรปลาจีน ของขายเยอะเกี่ยวกับผลไม้ อืม โอ้ดูปุยมัน ปุยความปุย อืม หวานยันเปลือก หวานยันเปลือก อืม อืม หวานยันเปลือก โอ้ย กินทำหายอยากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เนื้อเยอะเยอะ อืม มันอร่อย อร่อยแถมแซ่บแถม มาหน้าฝนหน้าผลไม้ เหมือนปีที่แล้วจ้ะพี่น้อง อร่อยมากเลย ลอกมาเป็นปุยๆเป็นแซ่บ ทำพริกเกลือแซ่บๆ อืม อืม แซ่บค่ะ ลูกนึงอิ่มเลย ลูกนึงก็อิ่มละ อืม เนื้อมันเยอะ หวานเกือบทั้งลูกอ่ะ ที่บ้านก็ปลูกนะคะ ปลูกหมดกันทุเรียน ก็ปลูก มะม่วงน้ำดอกไม้ มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ มีหมดเลย มังคุดปลาจีน อือหือ จันจันทบุรียิ่งปลูกเยอะ อืม ผลไม้เยอะที่สุดคือภาคตะวันออก อืมโอ้ย โอ้โหกินแต่เช้าเลยตื่นมาก็จะกินผลไม้เลย โอ้นี่ไม่ค่อยลูกไม่ดีเท่าไหร่ ลูกไม่ดีก็ทิ้งไปกินแต่ลูกดีๆอุ้ยพูดพูดพูดมังคุด เห็นป่ะพี่น้อง คนปราจีนจะรู้ดีว่า ชาวสวนเป็นยังไง ไม่มีของกินมืออื่นบางอย่าง ปราจีนก็พูดสองภาษาภาษาอีสานกับ อีสานออกลาวๆนั่นก็ภาษาไทย อืม ฉันจึงพูดได้สองภาษา อือหือ อุ้ย สะใจมากจ้ะพี่น้อง มาไทยคราวนี้ อืม คราวที่แล้วก็สะใจ กินเหล้าสะใจ ดื่มสะใจ ปีนี้กินผลไม้สะใจ ปีนู้น กินยังไม่สะใจ ดื่มสะใจ อืมอืม กินจะยั่ว ยั่วพี่ยั่วน้องไปก่อน คนเหลือใจน้องคนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าไม่ได้กิน อืม เนี่ย ลูกอย่างเงี้ย กระท้อนไปสวีเดน ลูกละแปดสิบโครน แปดเกือบสามร้อยบาทนึง แล้วอันนี้แพ็คหนึ่ง มีสิบสามลูก เกือบสามร้อยโครนเหมือนกัน อยู่นี่ สี่โลร้อย อืมอย่าไปเทียบเลยมันไม่ได้ เราอยากกินเราก็ซื้อเลยไม่ต้องกลัวแพง ดูต่างประเทศมันแพงอยู่แล้ว <coughs> ข้ามน้ำข้ามไฟข้ามทะเล ไม่ว่ากันเนาะ แล้วขอเงินทุกกัน แค่เอาผด แพงมากแพงมาก มันจะแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบนะแต่มันไม่ได้เปรี้ยวมันก็อร่อยพอดีจ้ะ จ้ะ กินพอหอมปากหอมคอเนาะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปกินอะไรนะ มาเพื่อกินโดยเฉพาะ เพราะว่าช่องเกิดมากินเนาะก็ต้องกินกินกินเป็นคนที่ชอบกินความสุขของคนบางครั้งก็คือการกินนะ อ่ะคลิปนี้ขอลาก่อนเจอกันคลิปหน้า คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะเป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ